ไฮโซไทยหนีร้อนขอไปเล่นสกีต่างประเทศ คณะชัยเบญจรงคกุล แอคชั่นเท่ๆกับสโนว์บอร์ดที่หนุ่มคิดชอบเล่นมาก พิมพิสาจิราธิวัฒน์วอร์มร่างกายเล็กน้อยก่อนที่จะออกไปลุยกับสกีหิมะ ฮิรัน ตันมิตร หนุ่มหล่อเจ้าของร้าน Eve and Boy ขอพักร้อนไปตะลุยหิมะ ธีรวรรณ ปังศรีวงศ์ครั้งแรกกับการลองเปลี่ยนที่สกีใหม่จากญี่ปุ่นเป็นฝรั่งเศสบ้าง ยุวเรศ สรุตานนท์นอกจากจะหลายลีลาในการเล่นสกีแล้ว เรื่องแฟชั่นชุดเล่นสกีก็ไม่น้อยหน้าใคร หม่อมหลวงปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดี ห่างหายจากการเล่นสกีไป 3 ปี เพราะโควิด ปีนี้ได้กลับมาเล่นอีกครั้งต้องรื้อฟื้นลีลากันหน่อย จุฑาวรรณ ไกรฤกษ์แม้จะไม่ได้ไปลื่นสกีกับใคร แต่แค่ทำหน้าที่คุณแม่พาลูกสาวตะลุยหิมะก็เพลินแล้ว สิตามนิน สุสมาวัฒนกุล ไถสโนว์บอร์ดจนเจอวิวร้อยล้านที่มีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิ จึงได้รูปถ่ายที่ฟินกว่าใคร อรวรรณ อิงคสิทธิ์ ขอโดดเด่นท่ามกลางหิมะ เรื่องงาน prop ต้องชนะเลิศ จุฑาธรรม จิราธิวัฒน์ ชิลๆสวยๆในที่พัก โดยมีหิมะเป็น background พร้อมท่าเตรียมจิบกาแฟอุ่นๆ วสุ วิรัตศิลป์ เบรกจากการเล่นสกีมาทำหน้าที่คุณพ่อพาลูกๆเล่นหิมะ ฐาปนี เกียรติไพบูลย์ ยกแก๊งเพื่อนและสามีไปเที่ยวชมหิมะ พร้อมฝึกเล่นสกีเหมือนทุกปี